สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม พบกับช่อง DLine นะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 15 เดือน 12 กันนะครับผม จะมีสภาพอากาศอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ครับสำหรับวันนี้ก็จะมีสภาพอากาศหิมะตกหนักนะครับผม ช่วงเวลา 13:51 ถึง 15:51 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเขตจับกันเลยครับ มาที่เขตจับระดับต่ำกันก่อนเลยนะครับผม ครับ สภาพอากาศหิมะตกหนักโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ เดี๋ยวเราย้ายมาดูในเขตจับระดับสูงกันเลยครับ มาที่สภาพอากาศหิมะตกหนักกันนะครับผม โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย